สวัสดีพี่น้องล่าสุดหลังจากข่อยเลิกงานปึ๊บข่อยก็ดิ่งตรงบ่แม่นดิ่งตรงอาบน้ำก่อนเออก่อนมาบ้านผือมายำตรงซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มื้อเปิดวงปฐมมาบ่ทันช่วงโชว์ใหญ่โชว์อลังการงานสร้างของปฐมบันเทิงศิลป์ซื้อทั้งบัตรไลฟ์สดถืออันซื้อทั้งหน้างานเข้าไปเบิ่งอันนี้ข่อยแคปมาจากไลฟ์สดนะครับขออนุญาตทางปฐมบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้องเอ้ยความอลังการงานโชว์พี่น้องโอ้ยอมยอมยอมอันนี้คือหมอลำหมายเลขหนึ่งพี่น้องบ่ว่าจะเป็นด้านหน้าเวทีพี่น้อง production เสื้อผ้าหน้าผมฉากแสงสีเสียงเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยอลังการงานโชว์อีหลีสมกับเป็นหมอลำหมายเลขหนึ่งคุ้มค่าตั้งแต่โชว์วัฒนธรรมตั้งแต่โชว์เปิดโตแล้วพี่น้องช่วงคอนเสิร์ตเสริมเมตรีไหมไทยอืมให้สายเน้นเพิ่นจ้องนาวสองเฮาใส่กันเนี่ยเด้อเพิ่นเด้อพี่น้องเออเจ้าเบิ่งชุดเบิ่งชุดเบิ่งชุดอืมอย่าสิบอกว่าระบบดีเลิศเลิศเลิศสิบสิบสิบพี่น้องปีนี้หมู่เจ้าบ่ควรพลาดหน้าเวทีปฐมบันเทิงศิลป์
บ้านผือวันเปิดฤดูกาลหมอลำหมายเลขหนึ่งประถมบันเทิงศิลป์ครับจากใจทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ทุกๆชีวิต
เสียเบิดนะข่อยน่ะ
เอ้ยอดเศร้าจะเชื่อแน่เรายาหนนะ
ใจให้วะ เศร้าจังไดใจให้วันที่แรก
พุ่งขุด
ว้ายอารมณ์โกรธเพิ่นหอบเงินหนีตะโดนแล้วตัว
เอาเจ้าเดี๋ยวสัน
ข่อยบ่แม่นอารมณ์โกรธ
ผู้ใด
ข่อยอารมณ์ลุย แม่ค้าขาไอ้ขายแต่แต่ปิ้งไก่ที่ฝนตกตกจังสี่เนี่ยบ่มีเห็ดมีหาวมาขายจังน้อยกี่ข่อยคืออยากแกงเห็ดแหม
โอ้ย คันขายปิ้งไก่ไปจากสแต็กเห็ด สิเอาเห็ดหยังล่ะคะ
โอ้ยข่อยอยากกินเห็ดตอดปวด
เอาไม่หยังเห็ดตอดปวด
เห็ดเพิง
โอ้ย มันหายากบ่มีดอกมีแต่เห็ดแนวจ่อไหม
แม่นหยังน้อยเห็ดแนวจ่อไหม
เห็ดปวก
เห็ดปวกข่อยกับบ่อยากข่อยอยากกินต้นเห็ดบ่มีเจ้าของนี่แหม
คนเห็นหยังมามีเจ้าของ
เห็ดไทย
โอ้ย